เฮดจะจะตีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กี่ใบครับ
ร้อยใบ
หกสิบใบครับ
ก็ลองต่อรองดูครับ ทางสาวบางโพ
ทางผมไม่พร้อมอะครับ เป็นจ่ายแทนได้ไหมครับ
เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนี่ยครับ
ต่อรองได้นะครับ สาวบางโพเพราะว่าคุณเป็นคนไปปล้นไดมอนด์เฮดเอง
ผมผมขอลดได้ไหมครับ
ลดอะไรครับ หมายถึงว่าจากหกสิบใบเหรอ
ใช่ครับ
ลดให้ห้าลดให้ห้าสิบแล้วกัน
ห้าสิบห้าห้าสิบเก้าเนาะ
ห้าสิบใบครับ
ครับสาวบางโพว่าไงครับห้าสิบใบ
ขอสี่สิบได้ไหมครับ
มันเป็นห้าสิบห้าใบครับ ผมขอตอนแรกหกสิบครับ ถ้างั้นผมก็ยึดยึดเหมือนเดิมนะ
เอ่อสาวบางโพคุณจะโดนเอ่อทะลุ protect ด้วยนะเรามี protect เราไปปล้น
ผมก็มีนะพูดถึง
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พี่เขยอยู่นี่ไง
ไปพักผ่อนกันมาเหรอครับ
ทางไดมอนด์เฮดเอาเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้
พักผ่อนกันมาเหรอ
หกสิบใบครับ ตอนแรกครับที่ผมยื่นไป
ครับ
ครับ
งั้นผมขอหาแล้วผมขอหาระหว่างกลางนะ ทั้งสองแก๊งเลย ถ้าไม่ลงตัวก็
ห้าสิบแน่เลย
เป็นไปได้
ถ้าไม่ลงตัวไม่ลงตัวหมายถึงในณที่นี้คือไม่ลงตัวผมเหรอหรือว่าไม่ลงตัวเขาฝ่ายเดียว
สองฝ่ายครับ
เฮียไม่ลงก็
มีเสียงก็ฟังอยู่นี่
ยังแบบวันนี้คุณนอนไปตอนเที่ยงบ่ายโมงเลยมั้งวิปเปอร์ดิ
ใส่เกาะหรือว่าอะไรก็ได้
โอ้กว่าจะได้นอนวันนี้ เที่ยงบ่าย
เปิดอะไรเปิดตัวเอสด้วย
อ๋อไม่
เดี๋ยวสภาขอไปคุยแป๊บ
อ๋อพูดเบาไปเหรอ โอเคโอเค โทษทีโทษทีครับน่าจะน่าจะเสียงในเกมมันดังไง
ไอ้บารี่มึงพูดอะไรไม่
ตีเหรอเจตีเหรอ
ได้ยินเลยน้อง
อะไรนะครับพี่
ตีตีเหรอตีเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้ครับพี่พี่เกณฑ์เขาคุยอะ เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาคุย
แต่ไม่ได้เสียงโคตรเบา
ผมเบาดิผมเปิดกระติบ
กูก็เปิดกระซิบ
พี่ติ๋มบอกให้เลิกแต่งตัวตามกูไง
เฮ้ย
มันไม่
ทำอะไร
รองเท้าก็เหมือนกางเกงก็เหมือน
พี่น้องนะน้อง
ต้นหูก็เหมือน
ต้องการอะไรครับ ผมก็เพิ่มเสียงให้แล้ว ต้องการอะไร
หนึ่งครับตัวหมู
ก็นี่ไง ผมโอ้ ลำผมอีกแล้ว
หลอกกว่าเยอะ
ทำอะไรไม่เคยอยู่ในสายตาแชทเลยว่ะ แม่ง นี่โอ้ยงอมว่ะทำอะไรไม่เคยดีหรอกในสายตา
ไม่ติดเลยพี่
อ้าวพี่
เสียงเบา เสียงเบาก็มาโทษผมเพราะเสียงดังก็ด่าผมอีก งอมว่ะ
เนี่ยปันตามได้มั้ยพี่น่าจะตามได้
เอาว่า ว่าว่าอะไร
งอมนะ ผมงอมนะ บอกไว้ก่อน
พี่ น้องผมพร้อม
พร้อมอะไรวะ พร้อมหนี <laughs> น้อง น้องผมพร้อมหนี
ฮัลโหลเอ้ยตอนนี้กูได้กลิ่น
นอนอยู่ครับนอนอยู่
เสาบาง
เหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย ให้มันนอนให้มันนอนพรุ่งนี้นะครับ น่าจะมา ให้มันนอนเถอะ เพราะว่ามันมันไม่ได้นอนเลยมันอะมันอยู่กับผมมันก็ไม่ได้นอน ผมก็ไม่ได้นอนมันก็ไม่ได้นอน
เอ่อ ทางในประเทศจะเล่นวันไหนครับ
พรุ่งนี้ป่ะพี่ หรือวันนี้ก็ได้นะ
พรุ่งนี้ก็ได้ครับสองทุ่ม
พรุ่งนี้สองทุ่มผมตัดเป็นสี่สิบแปดใบนะครับ
สี่สิบแปดใบได้ครับได้ครับตามนั้นได้ครับ
โอเคครับ แล้วก็ทางสาวบางโพจะโดน ทะลุโปรเทค ด้วยนะครับ ทะลุโปรเทคตัวเองแล้วก็ไปทะลุโปรเทคของทางไดมอนเฮดนะครับ โอเคครับ ไม่มีแล้วก็แยกย้ายเลยพรุ่งนี้
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวรอประกาศนะครับ
ทำไมไม่ได้ยินวะ
ขอบคุณครับ
ว่าครับ
ครับ
ขอบคุณครับสบายขอบคุณครับ
มันนี่มันนี่มันนี่
ครับพี่
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับจอย
ตี้อ่ะพี่
ครับ
เรื่องอะไรพี่ผมมาไม่ทัน
มันมาปล้นน้องพี่
ปล้นไดมอนด์เฮดเหรอพี่
ใช่
ใช่ครับใช่
ครับพี่
คืองี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้สองทุ่มก็รวมมันอยู่แล้ว ไม่เป็นไร แล้วก็จริง ๆ พี่อยากจะตีแค่ห้าสิบใบ จริง ๆอ่ะแต่ถ้าพี่เรียกห้าสิบใบอ่ะมันลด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 ลงมานั่นแหละตามนั้นอ่ะสี่สิบแปดก็โอเคเนาะพรุ่งนี้สองทุ่มไม่มีใครตรงนี้ น่าจะพร้อมนะ เราคือแก๊งหรือครอบครัวไว้ในเฮียอะ
แบบมาดีอะพี่
คนอย่างน้อย
ถ้ามีลี่ใครไม่มี point ก็พิมพ์ใน
เอาแล้วพี่โตเกียวอยู่เหรอ
แฟมิลี่พรครับ
ทั้งหมดครับ
อะไรนะโปร
ไม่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 มี
เกียวไปไปนี่ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ไม่มี
ได้ได้เจอกันบาเจอกันเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ก็ไม่ไปอ่ะ
ไม่มีรถครับพี่
ผมเรียกน้องเรียกน้องมาเนี่ย
ไม่มีรถครับป้าม้าป้าป๊าไม่มีรถครับ
เออพี่เกตแล้วเรื่องนั้นน่ะไป
ผมว่าไม่มีผมว่าไม่มี
อ่ะแล้วที่ขับอยู่นั่นคือจักรยานเนี่ยนะ
ออนก็ให้นะเจตตี้
อุ้มไม่ได้ครับป้าป๊ามาม้า
เอาแรกกับคนในแก๊งเลย คนคนที่อยู่ในคุกอ่ะมันมันใช้นีออนแล้วก็ให้ให้ให้คนที่คุกอ่ะเออเทคได้มันมีละ
นะพี่
เอ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมเทคไอ้ไอ้บอสก็ได้ผมผมผมขับแม็กอุ้มก็ได้พี่
ไอชอนไอชอนมันมีรถเลย
เดี๋ยวผมขับขับแม็ก
ไม่ควรอ่ะ
เอาแม็กอุ้มดีกว่าเดี๋ยวผมบอกไอ้บอสไอ้บอสมันไม่ได้อุ้มใช่ไหมพี่เวลามันเล่นมันไอ้นี่เนาะไฟอย่างเดียวหรือยังไง
ไอ้บอสเหรอ
เออเพราะ
ไอ้บอสจริงๆอ่ะไอ้ไอ้บอสอะพี่อยากให้มันถือรถดีเพราะมันมีทั้งปืนมันเล่นเล่นปืนวงวงนอกเอ้ยวงนอกด้วยแล้วมันก็ช่วยแบบช่วยช่วยเพื่อนได้อยู่อ่ะ
ผมอยาก
มันมีคนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหารถให้มันคนที่แบบไม่ได้อุ้มไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่ได้วิชั่นก็ได้พี่แต่ผมแล้วผมอยากขับแม็กไงในเมืองไงเฉยๆเพราะว่ามันมันดีรอบเนี้ยรถมันดีอยู่
ผมไงผมไง
วิชาไหนเองมีวิชานะ
ใช่พี่ผมขับฟอร์ดอยู่แล้วไง
เออนี่ไงวิชั่นหนึ่งคัน
โอเคครับ
เดี๋ยวให้เจ็ดเจ็ดอ่าให้บอสขับวิชั่นได้เองก็ไปขับนี่ก็
ได้ครับได้
เรื่องรถเดี๋ยวว่ากันนะพรุ่งนี้แหละโอเคปะ
โอเค
งั้นเตรียมตัวโปโลไอ้เบลเลอร์อะดีจัด
อันนี้ชื่ออะไรนะซันเหรอคือใครนะ
จริง จริง
มี่เหรอ
เออว่า
อะไรนะครับ
เออ
ใช่เย็นเหรอ
เพื่อนแฟนชื่อแฟน
ชื่อแฟนใช่ไหม
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีชื่อแซนใจดีแซนใจดี